สวัสดีครับกลับมาพบกับ MaNekoHobby กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในครั้งนี้นะครับนี่ฮะผมไปเจอขนมกล่องโอเดนย่ากล่องนี้นะครับไม่เหมือนกับคราวที่แล้วที่ว่าเป็นซองใช่ไหมซองละ20 บาท แต่ว่าอันนี้เป็นกล่องเลยนะครับกล่องหนึ่งก็ประมาณ49 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับเจอแค่กล่องเดียว <laughs> นะก็เอามากล่องเดียวครับเพราะว่าช่วงหลังผมไม่ได้บ้าหรือว่าตามแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันหายากเหลือเกินแล้วก็ส่วนตัวคือรู้สึกผมไม่ค่อยอินกับการ์ดเวอร์ชันนี้ด้วยนะฮะก็เลยไม่ได้บ้าละคือเจอก็จะซื้อไม่เจอก็ไม่ซื้ออะไรเงี้ยนะครับโอเคตัวกล่องนะฮะก็มีโลโก้โอเดนย่าอยู่ตรงนี้แล้วก็เขียนว่าเฉพาะที่เซเว่นเหมือนเดิมนะฮะ DragonBall Z นะครับตัวโทนสี Dragonball เนี่ยเป็นสีเหลืองกับสีแดงก็เข้ากับตัวกล่องของลายโอเดนย่าพอดีเลยก็คือแดงกับเหลืองนะครับดูแล้วก็อาจจะดูยากนิดนึงนะแก่แล้วนะฮะโอเคมีภาษาญี่ปุ่นครับโอเดนยะนะฮะแล้วก็เขียนภาษาไทย Dragon Ball Z Big Card นะครับแล้วก็มีตัวลุงที่ทำ ทาโกยากินะครับโออิชิอร่อยนะครับน้ำหนักบริสุทธิ์10 กรัมนะฮะด้านล่างกล่องนะฮะก็เขียนว่ามีการ์ดหายากระดับพิเศษด้วยนะครับคงไม่ได้หรอก <laughs> นะไม่เคยมีโชคแบบนี้นะฮะโอเคด้านข้างก็เกี่ยวกับข้อมูลของอาหารขนมนะครับวันที่ผลิตอะไรอย่างนี้นะฮะด้านหลังครับ ก็จะมีภาพการ์ดตัวอย่างบอกว่ามีทั้งหมด 91 แบบได้ลิขสิทธิ์แท้จากโทเอะแอนิเมชันนะฮะนี่ฮะก็จะมีการ์ดตัวอย่างนะครับก็รู้สึกมันเหมือนเป็นการ์ดที่ออกมา ล็อตล่าสุดเนี่ยแหละมั้งนะแต่ว่าเป็น big card ซึ่งผมก็ไม่ได้ตามแล้วนะบอกเลยว่าอย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปก็คือไม่ได้ตามแล้วนะฮะเห็นมีคนเอามาโพสต์เอามาแชร์กันอยู่แต่ว่าก็ ไม่ค่อยได้ตามข่าวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะเห็นมีคนเขาแชร์เรื่องของมีคนแบบเปิดกล่องอะนะครับอันนี้ยังซีลยังดีอยู่นะครับคือบางคนอาจจะแบบแอบเปิดไงแอบเปิดแล้วแบบเฮ้ย กูมีแล้วอะกูเลยปิดซองต่อนะครับคน <laughs> อย่าทำกันนะฮะแบบนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะผมได้มากล่องนึงก็มาลุ้นกันครับ โอเค ไม่รู้ว่าได้กี่การ์ดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเลยนะ ขนมเป็นแบบไหนหรือเปล่าขนมอันนี้น่าจะเป็นซองขนม โอเค ดึงออกมาก่อนเอ๊ะดึงยาก อ๋อเป็นการ์ดเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหการ์ดใหญ่เหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนซอง เหมือนเป็นซองไอเนี้ย มังงะเหมือนมังงะเลยนะฮะ จับแล้วรู้สึกจะมี2การ์ดหรือเปล่าอ๋อขนมเป็นแบบนี้ฮะเป็นฟอยล์สีเงินอันนี้ขนมนะครับหมดแล้วนะครับข้างในก็โบแล้วไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดไปด้วยกันนะฮะว่าผมจะได้การ์ดกากๆไหมนะครับหน้าซองตรงนี้ก็จะเป็นมาจินบูนะฮะกับ Goku กับเบจิต้านะฮะโอเคด้านหลัง เป็นฟอนต์ภาษาญี่ปุ่นครับ Dragon Ball Z นะครับโอเดนย่าการ์ด30 ปีนะฮะ Big Card Collection นี่ฮะ อ๋อตรงนี้มีรายละเอียดนะฮะบอกว่าการ์ดหายากระดับพิเศษ SR มีทั้งหมด 1 แบบ SR 21 การ์ด R 22 แล้วก็แบบธรรมดา 47 นะครับ โอเคพูดมากเสียน้ำลาย <laughs> เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะฮะเอาด้านไหนดีวะเนี่ยเอาด้านล่างกันแล้วกันผมชอบเปิดจากด้านล่างครับโรคจิต โอเคฮะเราจะมาดูการ์ดพร้อมกันนะตอนนี้สัมผัสได้ว่าการ์ดค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรอยู่นะฮะโอเค ออกมาแล้วนะฮะได้ทรงผม Goku แล้วแน่นอนนะฮะ <laughs> Goku กับโกฮังเปล่าอ๋อคนเดียวฮะโอเค ก็ น่าจะเป็นช่วงที่เป็นภาพตอน Goku กำลังจะไปช่วยโกฮังที่โดนลาดิจับไปนะฮะการ์ดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เอามาพัดได้เลยนะฮะโอเคด้านหลังก็เหมือนเดิมก็เป็นรูป เทพมังกรนะฮะอ่ะอีกใบหนึ่งฮะ อีกใบหนึ่งอันนี้ด้านหลัง อ่ะเรามาลุ้นด้านหน้าดีกว่า ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าเป็นการ์ดหายากดูจากสีก็รู้แล้วนะว่าการ์ดธรรมดานะฮะ อ่ะก็ได้เบจิต้ากับทรังมานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะแกะซองขนมกันดูบ้างนะฮะ ก็ฉีกออกมาเลยก็แล้วกันโอเค นี่ฮะขนมดูแล้วก็เหมือนจะมีพอประมาณนะไม่ค่อยเยอะหรือเปล่า ผมว่ามันน้อยนะ น้อยกว่าไอ้ที่ว่าเป็นซอง20 บาทอะนะฮะมีกี่ชิ้นเดี๋ยวเรามานับกันนะรู้สึกน้อยมากฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ชิ้นพอดีฮะรู้สึกจะน้อยไปหน่อยนะโอเคส่วนรสชาติเป็นยังไงขอลองชิมก่อน รสชาติเหมือนเดิมครับนะฮะรสชาติก็ยังเป็นของโอเดนย่าดั้งเดิมอยู่นะฮะส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอในคลิปใหม่ๆกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย